สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อ ยังคือเก่าพี่น้องยังสูบน้ำอยู่เนาะ ยายอ้วนกับเขามาแล้วพี่น้องเขามาเก็บหอยตามหนองหอยหลายเพิ่นว่า สูบน้ำน้ำมันบกลงมาเก็บหอย ใช่ไหม ปอดโธ พี่ลึกว่าหอยอะไรพี่น้องอันนี้นะ
บ่ได้บกได้นี่พี่น้องเก็บแคบพังหันมันบกนี่จะสิทำได้ลูกหัวก็ลายลายนี่อีกนี่
ดูหวกบ่ ต้องเอิ้นสาวแพงปลาเมามาแล้วคันแนวนี่
สบายดีพี่น้องยายอ้วน เขามาตกก้าหน้าบ้านเนาะพี่น้อง จูบน้ำนี่บ่ทันหวานก้าลงมาเก็บหอยยายอ้วนก็ได้
ปอ ดโธ หลายคักพี่น้องโอ้ยออมหอยแหละคันแนวนี่ผมแม่
มันน้ำมันบก
บ่าวแพงก็สิไปเก็บหอยน้ำยายอ้วน สบายดีเด้อ เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดทุกคน
เบิ่งแน่ลูก
เก็บหอยพี่น้องมา
ลูกพวกลายแต่แต่ระวังมันแข็ง
เฮ้ย
มึงเบิ่งดูนี่มึงเบิ่ง แต่มันใหญ่นะมันบ่อยู่ดอกแถวนี้ ลูกพวกโคโค มีแต่ลูกพวกเขียดพระครับนั่นนี่
ป้าว่าเห็นใหญ่น้องทำมันเขียดปลาคำลาย และพี่น้องเห็ดเวียกไปนำหาอยู่หากินไปนำบ่าวแพงก็ได้ อุ้ยละหวกพี่น้องเอ้ยละหวกหลายขนาดยายอ้วน อ๋อพี่แม่ พี่หอยนะ หลายแท้ๆ พี่ตุปูตุโปดอยู่พี่น้อง น้ำบกลงแล้วเนาะ
ลูกพวกก็ลายเลย
โอ้
ลูกพวกนี่นี่นี่ เขาก็อันนี้เป็นระวังจ้ะ ขัดจอบตากเลยเขาจะเอา
อ๋อพี่หอย
ก็ได้ คันบ่มาเก็บมันก็ตะมันก็คอยไตลงน้ำอีก
มาเก็บหอยนำกันเด้อพี่น้อง
อุ้ย
นี่พี่น้องหอย ยายอ้วนสิได้ครึ่งกระแปงเลย
มีเทิงหอยเทิงปูเนาะพี่น้อง กระปูก็มีแต่ตัวงามๆ
หอยกันหลายครับ สิเต็มขู่แล้วแป๊บเดียวหนึ่งยายอ้วนลงมา สิได้ออมหอยแล้วพี่น้องบัดนี้ สูบน้ำเอากะแล้วก็หาอยู่หากินไปนำ ตามน้องทั้งเทิงเจ้าขึ้นไปเบิ่งแล้วแม่
มันบกลงมามันก็
โอ้โหอิหยังอ่ะนะ ไต่งมๆอยู่ กระปู พี่แม่ กุ้งหอยปูปลา
เจ็บได้แบบนี้จะนอนกับไปหวานกะได้ มันแข็งเลยบ่จัก
โอ้ อิหยังอ่ะนะ
กระปูเฮ้ย เบิ่งมาคักบ่อยากเห็นเด้อมันอยู่น้ำก้อนมัน หน้าทงน่ะก็ลายบักขี้หอยทงนี่ก็ลาย
ปูหน้าพี่น้อง กล้ามใหญ่กล้ามใหญ่
มันลงมาแต่กินเอานะ มาเก็บเอาแต่หมองแป้นหมองหุบมันก็ไต่ลงมา
ป้าถูกหอย
พ่อแหละพอกินเลยแหละครึ่งคุแหละจะหน่อยน้ำโยกไปโต๊ะก้าซะก่อนจะมาเก็บใหม่ เพื่อจูบน้ำได้ตะกร้าหกตานี่ปหอยนี่เกือบเต็มขุนี่เลยเนาะพี่น้องเต็มกระแปงนี่
ยายอ้วนว่าพ่อแล้วพี่น้อง
เต็ม
พ่อหอยแล้วบัด กินก่อน
ไปหวานก้าเนาะพี่น้อง
สิไปหว่านกะบัดนี้
เกือบเต็มเลย พอกินเลยพี่น้องเดี๋ยวน้ำบกลงไปอีกเพื่อสิได้ก้าหกตาพี่น้อง ก็ได้เก็บอีกก็เต็มกระแปงนี่แหละยายอ้วนแต่กำลังสิไปหว่านกะ
อ่ะพี่น้อง เดี๋ยววันจะขึ้นไปหว่านกะแล้วบ่าวแสงหมอบไว้อยู่เทิง น้ำมันบ่ได้เคินบ่แม่ โอ้ยเข่งกระแปงลงมาแป๊บเดียวหอยก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องเลยหอยจูบ
อู้แดด
บ่าวแสงอยู่ แดดแล้วพี่น้องแดดออกแล้ว
เสหอยจ้ะ
แสงหอยไหวพี่น้อง แสงปั่นกันนะ เบิ่งหอยเยอ้วนพี่น้อง โอ้ หอยจูบ ถึงกับแป้งแล้ว อืม ซ้ำสิอ้อมพี่น้องบัดนี้ บ่ได้มีลูกน้อยเลยพี่น้องเอ้ย ลูกใหญ่ๆอ่าพี่น้อง เยอ้วนเพิ่นสิไปเอาข้าวปลูกลงมาหว่านนะ หาอยู่หากินตามธรรมชาติพี่น้อง บ่าวแสงสิขาดหน้าพี่น้อง ขาดแน่ เหลืออยู่บัดนี้ก็ หนึ่งสองสามสี่เหลืออยู่สี่ตาพี่น้อง จักตาแหละก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าตา ไอ้นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่าวแสงขาดแป๊บเดียว ขาดให้นั่นต่อบัดนี้ เย็นเย็นครึมๆจักหน่อยพี่น้องท้องผาก็ได้ บาดฮ้อนบาดเย็นเนาะพี่น้องเนาะ มีลมมากอะ เย็นแน่ แดดออกกะฮ้อน กะสิตกเทื่อเดียวให้พ่อไปเลยนะตรงนี้พี่น้อง ตกพ่อไปเลย ตกไกลพี่น้องตกไกลจากเฮือนบ่าวแพงเนาะโอ้เฮือนบ่าวแพง ถึงโอ้ ไก่พี่น้องไก่ ถ้าตกไก่เฮือนไก่สียำเนาะ บ่าวแพงก็เลยมาตกสีไกลๆแน่ ยายอ้วนก็เตรียมสิหว่านกา เอาข้าวลงมาแล้วพี่น้อง ข้าวปลูกมักไว้บ่แม่
มักเมี่ยนสองคืน
มักไว้สองคืน
เอา เอาขึ้นคืนหนึ่งอบเมี่ยนคืนหนึ่งเป็นสาม
สามคืนมันสิออกงอกแล้วพี่น้องนี่แม่พี่น้องเริ่มออกงอกแล้วเด้นี่
เริ่มแตก
แช่น้ำไว้แล้วก็อบไว้ บ่ต้องแช่คาตายายอ้วนเพิ่นสิแช่แล้วก็อบไว้ให้มันออกงอกแล้วมาหว่านเลยเพราะว่าน้ำจูบเอากะจูบ หลายก็น้ำหนองสิเบิดพี่น้องยันน้ำบ่พอต้องอบข้าวปลูกให้ออกงอกมาก็มาเลยพี่น้อง
มันจะสิบ่ได้ใส่น้ำลาย
จังสิบ่ได้ใส่น้ำหลายถ้าข้าวปลูกบ่ออกงอกมันต้องใส่น้ำแช่ไว้อีกหลายมื้อ อันนี้ใส่น้ำหน่อยๆก็บ่เป็นหยังเพราะว่าข้าวมันออกงอกแล้วพี่น้อง ยายอ้วนเพิ่นสิหว่านเองเพิ่นเลยบ่าวแพงอย่าหว่านอย่ามันถี่ บ่าวแพงมักหว่านถี่เลยพี่น้อง ตัวนี้คือหมอบไว้เรียบร้อยแล้วละเอียด เพียงกันเบิด สิหว่านพี่น้อง หว่านกะ ยายอ้วนเพิ่นสิหว่านเองว่าเวลาลกกะยายอ้วนลก จะหน่อยมันถี่หลายมันบ่งามห่างหลายก็บ่งามพี่น้อง เอาพอดีพอดี เพิ่นก็สิหว่าน ไปก่อน นั่นแหละพี่น้องหว่านกา หว่านชวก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 ไปเลยยายอ้วนหว่าน เอาพี่น้องมาฮอดนี่เวลาก็สมมาพาควรแล้วเด้อทางบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เราเบิ่งเราชมคลิปต่อไปฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงแหน่เด้อ ที่สำคัญเนาะบ่อยากให้ข้ามโฆษณาบ่าวแพงก็ให้บ่าวแพงมีรายได้ ก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคน ที่มาให้กำลังใจ และก็ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคน ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงมีความสุขความเจริญ มาฮอดนี้บ่าวแพงก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี